วีทกราสหรือต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับผมเป็นพืชชนิดหนึ่งครับที่กำลังนิยมในหมู่คนรักสุขภาพมากๆเลยครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาบอกนะครับผมว่าไอ้เจ้าวีทกราสตัวนี้ครับมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับพีทพีรวัฒน์นะครับกับรายการเคล็ดลับสุขภาพดี by Greenleafs ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผักชนิดหนึ่งนะครับผมคือต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับหรือวีทกราสนั่นเองนะครับเป็นพืชที่ตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับเพราะว่าสรรพคุณมันเหลือล้นมากๆเลยครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาบอกถึง 5 ประโยชน์ที่ต้องรู้นะครับก่อนดื่มวีทกราสเพื่อบำรุงสุขภาพผมไปดูกันเลยครับประโยชน์ข้อแรกนะครับคือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะครับต้านโรคมะเร็งได้ด้วยครับคุณสมบัติหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากๆครับของเจ้าต้นวีทกราสนะครับคือช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับผมป้องกันการติดเชื้อนะครับไม่ให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายเราได้ครับและอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับที่ดีมากๆนะครับคือช่วยในการต้านมะเร็งครับซึ่งมีงานศึกษานะครับหลายชิ้นนะครับผมที่เขาบอกว่าวีทกราสนะครับช่วยป้องกันและชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ครับอย่างเช่น การวิจัยจาก Integrated Oncology and Palliative Care Unit จากประเทศอิสราเอลพบว่าเจ้าวีทกราสนะครับนำไปรักษาโรคมะเร็งแบบองค์รวมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยครับประโยชน์ข้อที่2นะครับคือบำรุงระบบย่อยอาหารและฟื้นฟูสุขภาพลำไส้วีทกราสเป็นพืชที่มีเอนไซม์สูงมากครับผมจะไปช่วยในกระบวนการการย่อยอาหารนะครับผมทำให้เราดูดซึมนะครับแร่ธาตุได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการดีท็อกหรือว่าล้างทำความสะอาดลำไส้ได้ด้วยนะครับส่งผลให้ป้องกันท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกนะครับแล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยครับผม 3. อัดแน่นด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระวีทกราสนะครับเป็นหนึ่งใน superfood นะครับเป็นผักนะครับผมที่มีวิตามินและแร่ธาตุสูงกว่าผักผลไม้ทั่วๆไปนะครับจึงเหมาะนะครับสำหรับคนที่ต้องการเสริมวิตามินและแร่ธาตุให้กับร่างกายครับผมในวีทกราสนะครับมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K ธาตุเหล็กแคลเซียมแมกนีเซียมทั้งยังมีกรดอะมิโนมากถึง 17 ชนิดและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆเลยครับ 4. ดีท็อกซ์สารพิษช่วยบำรุงสุขภาพตับ วีทกราสนะครับเป็นผักอีกชนิดหนึ่งครับผมที่มีคลอโรฟิลล์สูงมากๆครับผมคลอโรฟิลล์เนี่ยครับจะช่วยนะครับในการขับสารพิษออกจากร่างกายเราได้ครับผมและก็ไปสนับสนุนการทำงานของตับนะครับผมเมื่อตับทำงานได้ดีนะครับสุขภาพเราก็จะดีตามนั่นเองครับ 5. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ลดความเสี่ยงโรคหัวใจลงใครนะครับที่กำลังกังวลนะครับเรื่องระดับไขมันในเลือดที่สูงนะครับผมวีทกราสครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยครับผมเพราะมันช่วยนะครับในการลดระดับคอเลสเตอรอลได้นะครับลดระดับไตรกลีเซอไรด์ให้กับร่างกายเราได้นะครับเมื่อไขมันในเลือดเราลดนะครับผมทำให้นะครับ โรคหัวใจโรคหลอดเลือดรวมทั้งนะครับเส้นเลือดอุดตันในสมองนะครับมีโอกาสเกิดลดลงได้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากหาวีทกราสมาลองทานดูนะครับส่วนใหญ่นะครับผมก็จะมีที่นิยมทานกันนะครับผมก็เอาต้นอ่อนนะครับมาคั้นสดกินเป็นน้ำได้เลยหรือว่าที่นิยมกันมากตอนนี้ก็คือ กินแบบเป็นผักผงก็ได้นะครับก็มีขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับสาระดีๆนะครับแบบนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆอย่างสม่ำเสมอเลยครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจ Greenleaf นะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับผมและก็ถ้าใครนะครับคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับแบ่งปันไปให้เพื่อนๆคนที่คุณรักนะครับผมได้รู้ทราบถึงประโยชน์นี้ด้วยนะครับแล้วเราจะสุขภาพดีไปด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ